ว้าย OMG แย่แล้ว ห่วงตกลงไปในรูแล้ว <laughs> นี่ลุกขึ้นมาเก็บห่วงทองให้เราเดี๋ยวนี้เลย บอกให้เก็บห่วงทองให้เราเดี๋ยวนี้ Now
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรากแก้วเรนเจอร์นะคะ พบกับพี่พลอยแบบนี้ก็จะมีเรื่องราวสนุกๆของน้องหนูรากแก้วเรนเจอร์มาฝากกันค่ะ และตอนนี้ไปติดตามกันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของเจ้าหญิงหนูฝรั่งค่ะ ที่มัวแต่เล่นสนุกนะคะ แล้วก็ทำห่วงทองตกรูไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่สำคัญเนี่ยเจ้าหญิงเขาเนี่ยไม่ยอมฟังใครเลยเป็นคนเอาแต่ใจมากๆนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ไปติดตามกันในตอนที่มีชื่อว่ามหัศจรรย์ของหนูตอนที่ 2 ไปชมกันเลยค่ะ
บรรยากาศ ค่ายพักแรม ศูนย์การเรียนรู้ในโครงการพระราชดำริ มาดูกลุ่มที่หนึ่งกันบ้าง ว่าทีมนี้ซึ่งประกอบไปด้วย 3 สาวหนูใต้ 2 สาวหนูนาอีสาน พี่น้องหนูชาวเขา ป้าหนู บ่าวหนู และหนูฝรั่งทั้ง 10 ตัวจะเป็นยังไงบ้าง จะซ้อมละครรอบกองไฟสำหรับคืนนี้สำเร็จไหม ไปดูกันเลยครับ
โอเค โอเครับใหม่นะ
ได้เพคะ
อ่ะโอเค 1 2 3เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วเพคะ ขอหนมน้อยพักก่อนนะเพคะ
เฮ้ย งั้น I'm play alone with myself เล่นเองคนเดียวก็ได้ ลาลาลา สูงอีกดีไหมนะเด็กๆ งั้นสูงอีกอ่ะสูงอีก เฮ้ย ว้าย OMG แย่แล้ว ห่วงตกลงไปในรูแล้ว <laughs> นี่ลุกขึ้นมาเก็บห่วงทองให้เราเดี๋ยวนี้เลย บอกให้เก็บห่วงทองให้เราเดี๋ยวนี้ Now
สนมกำนันน้อยใหญ่
วีดวีดวายวายเสียงดัง เอ็ดอึง
กี่คนก็งมไม่ได้
เท่าไรเท่าไรก็งมไม่ถึง
เจ้าหญิงทรงโกรธทรงกริ้ว
ทรงฉุน ทรงฉิว หน้าบูด หน้าบึ้ง
ทันใด
ได้ยิน
เสียงหนู
บ่าวหนู
บ่าวหนูมาจากในรู
ในรู
เก็บ ได้ ถ้าเก็บมาไม่ได้ เราจะจีเอวให้เจ้าหัวเราะไม่หยุดเลย นี่
อย่าเด้อค่ะอย่าเด้อค่ะ
อย่า
ตายตายอย่าเด้อเพคะ
กลัวแล้ว
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อเพคะ
โอ้ยเจ้าหญิง
แล้วเพคะยอมแล้วยอมแล้ว
ดีมาก very well งั้นก็รีบหาทางเก็บมาให้เราสิ
ได้เพคะเจ้าหญิง เดี๋ยวลองเอาไม้เขี่ยดูนะเพคะเอาเขี่ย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 โอ้ยตายแล้วโอ้ยเขี่ยบ่ถึงเลยเพคะ
ไปตามทหารมาช่วยเราเก็บสิ
ทหารไม่อยู่เพคะ
อ้ายทหารไปไหน
ทหารไปเที่ยวเพคะ
อ้ายไปหาใครก็ได้ anyone น่ะมาเก็บให้เราเดี๋ยวนี้
ใครจะมาเก็บให้ล่ะ
นั่นสิ
ทหารก็ไม่อยู่ขืนลงไปเก็บเดี๋ยวฉันก็ไม่สวยกันพอดี
โอ้ใช่ใช่ใช่บทสวยและยุ่งเลย
บอลบอลบอลอะไร
เปล่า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 บ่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 เพคะบ่บ่บ่
เดี๋ยวให้หม่อมฉันเก็บให้นะพระเจ้าค่ะ
ในที่สุดก็มีคนมาช่วยคนสุดสวยอย่างฉัน อ้าวอยู่ใสล่ะ หายไปใสล่ะหรือว่าฉันหูฝาดไป ไม่นะฉันได้ยินเสียงคนบอกจะมาช่วยเก็บห่วงทองจริง
ๆฉันเองฉันอยู่นี่
อยู่ใสล่ะนี่โอ๊ยทำไมมองบ่เห็นเลยมาจากไหนนี่อยู่ใสนะ
อยู่นี่ เธอมองลงมาข้างล่างสิ
ว้ายเจ้าหนูอัปลักษณ์เธอเองเหรอบังอาจมาเสนอตัวเก็บห่วงทองไปไกลๆไป ไป
จิ้วจิ้วไปไป
โอ้โห มาหาว่าเราอัปลักษณ์น้อยใจ ไปก็ได้
Stop หยุดเดี๋ยวนี้ นี่เจ้าหนูเธอลงไปเก็บห่วงทองมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
จะช่วยพระองค์เก็บห่วง
ต้องสัญญาก่อนกระจิตกระจึง
เจ้าหญิงอยากได้ห่วงทอง
จึงจำใจต้องสัญญาขังขึง
หนึ่งขอเป็นเพื่อนพระองค์
เจ้าหญิงยืนงง
อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง
สองขอร่วมโต๊ะพระองค์
เจ้าหญิงยืนงง อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง
สามขอร่วมเตียงพระองค์
เจ้าหญิงตกลง
ขึงขังขังขึงทันทีบ่าวหนูลงรู
สู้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 
ได้ห่วงจากรู แต่พระองค์ต้องสัญญากับหม่อมฉันก่อน3 ข้อ
เธอเป็นแค่บ่าวหนู ทำไมฉันต้องรักษาสัญญากับเธอ
ถ้าเจ้าหญิงไม่อยากได้ห่วงทองก็ไม่เป็นไร ตามใจ
โอ้ยสัญญาไปเถอะเพคะอย่างหนูน่าเกลียดอย่างนี้
คงไม่มีข้อเรียกร้องอะไรมากหรอกเพคะ
ใช่
เฮ้ยไฟ สัญญาก็สัญญา เจ้าอยากได้อะไร ต้องการสิ่งใด เราจะทำตามสัญญา
จริงๆนะ
จริงสิ
ข้อที่1หม่อมฉันขอเป็นเพื่อนพระองค์นะ
บังอาจมาก
ยอมไปเถอะเพคะ
ยอมไปเถอะเพคะ
เฮ้ย ก็ได้ก็ได้เซาซีจริงๆเลย
ดูจากท่าทีแล้วบ่าวหนูของเราก็ไม่ธรรมดา แต่มีแววว่าเจ้าหญิงจะไม่รักษาสัญญา น้องๆหนูๆดูไว้แล้วอย่าทำตาม สัญญาที่ให้ไว้กับใคร ควรทำตามอย่างเคร่งครัด ไม่ควรผิดคำสัญญา รากแก้วเรนเจอร์ที่ดี ไม่ควรผิดคำสัญญานะครับ ติดตามตอนต่อไป คนผิดคำสัญญาจะเจออะไรบ้างนะ
เอาละค่ะ จู่ๆตอนนี้นะคะบ่าวหนูก็โผล่มาจากรูค่ะ แล้วก็มาช่วยเก็บห่วงทองให้กับเจ้าหญิงนะคะ แต่ว่าบ่าวหนูเนี่ยเขาต้องการข้อแลกเปลี่ยน เจ้าหญิงเขาก็เลยทำสัญญา 3 ข้อด้วยกัน แต่วี่แววเนี่ยเจ้าหญิงดูท่าทางจะไม่รักษาสัญญาแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับบ่าวหนูกันนะคะว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง ติดตามชมช่วงหน้าค่ะ และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราจะมาพูดคุยกับเยาวชนน้องหนูรากแก้วเรนเจอร์ วันนี้พี่พลอยอยู่กับบ่าวหนู
สายันสวัสดิ์ครับ คุณพี่พลอย
บ่าวหนูคะเกิดเหตุการณ์อะไรคะทำไมถึงลงไปอยู่ในรูแบบนั้นล่ะคะ
ผมชอบอยู่ในรูครับ รู้สึกปลอดภัยและอุ่นด้วย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง แล้วเห็นว่าไปทำสัญญาอะไรกับเจ้าหญิงด้วยหรอ
ใช่แล้วล่ะครับ
แล้วคิดว่าเจ้าหญิงเนี่ยเขาจะรักษาสัญญาตามที่ให้ไว้ได้หรือเปล่าคะบ่าวหนู
ก็คิดว่าน่าจะนะครับ เพราะเป็นถึงเจ้าหญิง ย่อมมีสัจจะวาจาอยู่แล้ว
บ่าวหนูคะพกความมั่นใจอะไรมาเบอร์นี้คะแล้วถ้าเขาทำผิดสัญญาจะทำยังไงล่ะเนี่ย
ถ้าไม่รักษาสัญญา ผมก็คงเสียใจแย่เลย
นั่นสินะคะบ่าวหนูเราก็ต้องเผื่อใจไว้บ้างเนี่ยแหละค่ะและเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราไปคุยกับเยาวชนรากแก้วเรนเจอร์เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าพวกเขาคิดยังไงกันบ้างค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาพูดคุยกับเยาวชนรากแก้วเรนเจอร์ค่ะเราอยู่กับน้องเชลีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพูดคุยถึงเรื่องราวของนิทานที่เกิดขึ้นในนิทานเจ้าหญิงหนูฝรั่งเนี่ยเขาก็รับปากใช่ไหมว่าเขาจะทำตามสัญญาแต่ดูท่าทางแล้วอ่ะเขาจะทำตามสัญญาไหมคะ
ไม่ค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าเขาจะไม่ทำตามสัญญา
เพราะว่าเขาดูพูดไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่
พูดถึงเหตุการณ์จริงในชีวิตบ้าง เชลีเคยเจอเหตุการณ์เหมือนแบบคนไม่รักษาสัญญาเราไหมเคยสัญญาว่าจะให้นู่นให้นี่หรือทำนู่นทำนี่แล้วเขาไม่ทำตามอย่างเงี้ย
ก็เคยค่ะ
ใครอะคะ
ก็บางทีเพื่อนเขามาบอกว่าพรุ่งนี้เราสัญญาว่าเราจะเอาปากกามาคืนค่ะ แต่ว่าวันต่อมาเขาก็ลืมเอามา
อ๋อ คือเราให้เขายืมปากกา แล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะเอามาคืนนะ แต่วันต่อมาก็ไม่มา แล้วเราถามเขาไหมว่าเขาลืมหรือเปล่า
ถามค่ะ เขาบอกว่าเขาลืมไว้ที่บ้าน
นั่นแหละ พอเวลาเราคุยกับคนที่อาจจะไม่ทำตามสัญญาบ่อยๆ เนี่ย เราจะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ วัน ครั้งหน้าก็ไม่ค่อยกล้าให้ยืมค่ะ
ครั้งแรกเนี่ยอาจจะให้ยืม แต่พอเราถามเขาเขาไม่รักษาสัญญาเขาไม่เอามาคืน เราก็ไม่กล้าให้ยืมใช่ไหมอันนี้มันก็เป็นเรื่องราวที่เด็กๆเนี่ย ก็ต้องทำตามสัญญาเหมือนกันนะ ถ้ารักษาสัญญาไว้กับใครแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำตามสัญญา เพราะว่าคำพูดของเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าเป็นสัจจะเหมือนกัน ถ้าเราไม่ทำตามคำพูดเนี่ยคนอื่นก็จะไม่เชื่อเรา แล้วถ้าพูดถึงคนที่รักษาสัญญาบ้าง ข้อดีของคนที่ทำพูดอะไรแล้วทำตามสัญญาเนี่ยเขาจะมีข้อดียังไง
ก็คนก็จะไว้ใจค่ะ ถ้าเราเป็นคนรักษาสัญญาก็อาจจะมีเพื่อนเยอะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาสัญญาอะไรก็อาจจะหนักแน่น
แล้วคำพูดของเราก็จะน่าเชื่อถือด้วยเวลาเราพูดอะไรเนี่ยเขาก็จะ เชื่อถือเรานะคะ ไม่คิดว่าเราเป็นคนหลอกลวงนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของน้องเชอรีนะคะ ที่แสดงความคิดเห็นกับเราในวันนี้ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ และเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะ เราไปติดตามธรรมะดีๆจากท่านเจ้าคุณปิยะโสพลกันค่ะ
มีคำถามที่น่าสนใจก็คือว่า สัญญา สำคัญอย่างไร มีคนเขาพูดว่า สิ่งที่หนักที่สุด บนโลกใบนี้ ไม่ใช่ภูเขาไม่ใช่ช้างไม่ใช่ก้อนหิน แต่คือคำมั่นสัญญา ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามมีเอกสารประกอบหรือไม่ สัญญาที่เกิดจากความรัก สัญญาที่เกิดจากความเข้าใจ ระหว่างกันและกันเนี่ย มันจำข้ามภพข้ามชาติเลยนะ คนที่ผิดสัญญาบ่อยๆมักจะขอโทษบ่อยๆ แล้วก็ทำซ้ำซากผิดแล้วผิดอีก อย่างนี้ไม่เกิดประโยชน์ไม่ถือว่าเป็นคน มีสัจจะ คนมีสัญญาจำสัญญาได้แม่นยำจะต้องคนมีสัจจะคนที่มีสัจจะก็คือคนที่เข้าใจตนเองและคนอื่นหัวอกของคน ที่เราไปเกี่ยวข้อง นั่นแหละคือสิ่งที่มีความสำคัญที่สุด ขอเจริญพร
คำสัญญาไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นเครื่องพิสูจน์คุณค่าของคำพูดคนนะคะ ตอนต่อไปต้องมาติดตามต่อให้ได้ค่ะ ว่าเจ้าหญิงหนูฝรั่งกับบ่าวหนูเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ทุกคนสามารถติดตามรายการของเราได้ผ่านทาง true4u ช่อง 24 หรือ search หาคำว่ารากแก้วเรนเจอร์นะคะ ก็จะเจอได้ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube พร้อมทั้งกิจกรรมมากมายเลยล่ะค่ะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พี่พลอยและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ